โอ้ อันนี้รถใหม่ลิต้าเหรอ โอ้รถรถใหม่ลิต้ารถใหม่น้องลิต้าลิต้านะฮะ ลิต้าดื่มกาแฟอะไรคะลิต้าดื่มกาแฟอะไรไหนขอดูหน่อย กาแฟวีวีเหรอ โอ้ ถ้าหนึ่งล้านกล่องนี้เราจะเราจะได้ซื้อคันนี้เลยใช่ไหม อ๋อซื้อรุ่นนี้เลย รุ่นอะไรเนี่ยออดี้ใช่ไหม
ออดี้ค่ะ
ออดี้รุ่นไหนครับ
จากเยอรมนีค่ะ พูดพูดให้เครดิต
ฮะ
อันนี้ถ้า
เอออดี้ อาร์ แปด
พูดเครดิต
อ๋อนี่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 ครับ นี่เจ้าของรถเจ้าของรถ
เจ้าของ
นี่เจ้าของรถตัวจริงนะฮะ อันนี้อันนี้ประมาณกี่บาทครับคันนี้ครับ สิบสองล้านเอ้ยถูกมากเลยสิบสองล้านเองคันนี้ถูกมากสิบสองล้านจิ๊บจิ๊บ
ไม่เป็นไร
สิบสิบสองล้านโอ้ยเหงื่อจะตกเลย อ่านี่ดื่มกาแฟวีวีนะ แล้วเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ นี่
เดี๋ยวเราก็จะขับคนละคัน
ขับคนละคันเลยครับขับคนละคันเลยป้ายแดงแบบนี้นะฮะใครสนใจเป็นตัวแทนได้นะครับ กาแฟ vivy coffee นะฮะนี่ดูเครื่องยนต์อยู่นี่นะ รุ่นโอ้เครื่องยนต์ วี สิบ เลยนะ วี สิบ นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่า ถนนนินิชโชนะฮะอยู่จังหวัด นครพนมนะฮะนี่ครับ โอ้นี่ครับ มาเจอรถสวยนะมาเจอรถสวยนะฮะ